สวัสดีครับครูแต้สอนกีตาร์นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเล่นเพลง From the Start ของ layvay นะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นสไตล์ Pop Jazz นะครับ มีคอร์ดที่ค่อนข้างจะยากในเวอร์ชั่นปกตินะครับ ทีนี้เวอร์ชั่นที่ผมจะสอนเนี่ย ก็เป็นเวอร์ชั่นปกติที่มีการปรับนิ้วแล้วนะครับ ผมก็ได้ลองสอนเพลงนี้กับนักเรียนหลายๆคนนะครับ ปรับให้ง่ายหลีกเลี่ยงคอร์ดทาบแล้วก็ได้เสียงที่ใกล้เคียงกับต้นฉบับนะครับ ในเพลงต้นฉบับจะมีการเล่นจังหวะที่คล้ายๆจังหวะที่เรียกว่าบอสซาโนวานะครับ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นเป็นอะไรที่ยากสำหรับมือใหม่พอสมควรนะ วันนี้ผมก็ปรับมาให้เป็นการตีคอร์ดธรรมดาโดยเฉพาะนะครับ ยังไงเดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับ คอร์ดก็จะง่ายนะครับ แล้วก็วิธีการตีคอร์ดเนี่ยก็เป็นแบบ basic ธรรมดาทั่วไปนะครับ มือใหม่สามารถเล่นตามได้ครับ ครับ มาดูคอร์ดกันเลยนะครับ คอร์ดที่เห็นนะครับจากภาพก็จะมีอยู่หกอันนะครับ จริงๆจะใช้แค่ห้าอันหลักเท่านั้นนะครับ ส่วนคอร์ดสุดท้ายเนี่ยจะโผล่มาแค่ครั้งเดียวในเพลงก็คือตอนจบเพลง outro นั่นเองนะครับ มาดูคอร์ดแรกนะครับ ดี เซเว่น ซัส ทู นะครับ ก่อนที่จะเริ่มนะครับ แนะนำให้ capo ช่องที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเราจะได้คีย์ตามที่ศิลปินเขาร้องเลยนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มี capo เนี่ยจะเล่นเพลงนี้ก็สามารถเล่นตามแบบที่ผมสอนได้เลย โดยไม่ต้อง capo ก็ได้นะครับ จะเป็นการเล่นที่คีย์ต่ำกว่าต้นฉบับนิดนึงนะครับ แต่ว่าสามารถเล่นได้ด้วยวิธีการเดียวกันนะครับ ครับ หลังจากที่เรา capo ช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องถัดมาจาก capo ตอนนี้ให้นับช่องนี้เป็นช่องที่หนึ่งนะครับ คอร์ดก็จะมีไม่เกินสามช่องแรกเท่านั้นเองนะครับ สายสองช่องแรกด้วยนิ้วชี้นะครับ สายสามช่องสองนิ้วกลาง อันนี้คือ ดี เซเว่น ซัส ทู นะครับ คอร์ดนี้พยายามเล่นตีคอร์ดแค่ประมาณสี่เส้นล่างนะครับ คอร์ดต่อมา จี ซิก นะครับ จี ซิก คือสายบนสุดนะครับ สายหกช่องที่สามใช้นิ้วกลาง สายห้าช่องที่สองใช้นิ้วชี้นะครับ อันนี้ก็จะรูปร่างก็จะคล้ายๆ G ธรรมดานะถ้า G ธรรมดา major ธรรมดานะครับ ก็เพิ่มสายหนึ่งช่องที่สามเข้าไป แต่ จี ซิก เนี่ยคือเราปล่อยสายล่างนั่นเองนะครับ เสียงก็จะได้ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับคอร์ดที่สามต่อมาให้เอา จี ซิก นะครับ ลงไปอย่างละหนึ่งเส้นนะครับ คือลงด้านล่าง ก็จะกลายเป็นคอร์ด C major เซเว่น นะครับ สายห้าช่องที่สาม สายสี่ช่องที่สองครับ ใช้นิ้วเดิมนะครับ นิ้วกลางนิ้วชี้ สามคอร์ดแรกนี่คือคอร์ดหลักที่จะเจอเยอะที่สุดในเพลงนี้นะครับ ส่วนคอร์ดถัดมาจะเป็น ตัวที่จะเอาไว้ส่งจบท่อนนั่นเองนะครับ E minor เซเว่น นะครับ E minor สายห้าช่องสองนะครับ สายสี่ช่องสอง ใช้นิ้วชี้นิ้วกลาง และเพิ่มนิ้วนางหรือนิ้วก้อยก็ได้นะครับ ที่สายสองช่องสาม อันนี้จะเป็นคอร์ด E minor เซเว่น นะครับ ช่องสองช่องสอง แล้วก็เว้นไปเส้นหนึ่งนะครับ ช่องที่สาม จบ E minor เซเว่น นะครับ อีกคอร์ดหนึ่งจะต่อจาก E minor เซเว่น ตลอดเลยนะครับ ในเพลงนี้คือคอร์ด เอ เซเว่น flat สิบสาม นะครับ อันนี้ก็จำคร่าวๆว่าเป็น เอ เซเว่น แล้วกันนะครับ จะต่อจาก E minor เซเว่น นิ้วที่จะร่วมกันระหว่างสองคอร์ดนี้คือให้เราคานิ้วกลางไว้ก่อนนะครับ ย้ายนิ้วชี้ลงไปสายหนึ่งช่องแรกนะครับ นิ้วกลางจะอยู่สายสี่เหมือนเดิมนะครับ แล้วหลังจากนั้นเพิ่มนิ้วนางไปที่สายสองช่องที่สองนะครับ ก็รวมเป็นนิ้วชี้สายหนึ่งช่องแรก นิ้วนาง สายสองช่องที่สองครับ และนิ้วกลางสายสี่ช่องที่สองนะครับ คอร์ดนี้จะเล่นห้าเส้นล่างนะครับ ครับ อันนี้ก็คือห้าคอร์ดหลักๆที่ผมบอกนะครับ ส่วนตอนท่อนจบเนี่ยจะมี ดี เซเว่น ขออภัยครับ D minor เซเว่น มาหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่ง D minor เซเว่น เนี่ยเราสามารถจับประมาณนี้ได้นะครับ ถ้าไม่อยากทาบนะครับ นิ้วกลาง นิ้วชี้นะครับ ช่องที่หนึ่ง สายหนึ่ง สายสอง และเอานิ้วนางนะครับ ที่สายสามช่องที่สองนั่นเองครับ อันนี้จะโผล่มาแค่ครั้งเดียวในในเพลงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอ้างอิงจากรูปเดิมจากที่เราจับคอร์ดแรกนะครับ ดี เซเว่น ซัส ทู เนี่ย ถ้าใครมีแรงนิ้วหน่อยเนี่ยสามารถเอียงนิ้วชี้ทับไปเลยสองเส้นแบบนี้ได้นะครับ ครับ อันนี้ก็คือคอร์ดทั้งหมดนะฮะ ทีนี้ผมทวนย้ำอีกครั้งนะครับ ดี เซเว่น ซัส ทู เล่นสี่เส้นครับ จี ซิก ทำเหมือน G ธรรมดานะครับ แต่ว่าไม่มีไม่มีสายล่างครับ ก็ปล่อยสายเปล่าเลย เป็น จี ซิก ครับ หลังจากนั้นเอาคอร์ด จี ซิก ลงมาอย่างละหนึ่งเส้นนะครับ มือซ้าย กลายเป็น C major เซเว่น อันนี้เล่นห้าเส้นนะครับ และ E minor นะครับ เซเว่น E minor ธรรมดาเป็นสองนิ้วอย่างนี้นะครับ เพิ่มสายสองช่องที่สามเข้าไปกลายเป็น E minor เซเว่น ครับ คอร์ด เอ เซเว่น flat สิบสาม จะต่อจาก E minor เซเว่น คานิ้วกลางไว้นะครับ เหวี่ยงนิ้วชี้ไป เพิ่มนิ้วนางที่สายสอง อันนี้เล่นห้าเส้นนะครับ ส่วนตอนจบ D minor เซเว่น นะครับ จับได้หลายแบบนะ แบบนี้ก็ได้ครับ ครับ ก็จะครบคอร์ดที่ทั้งหมดที่ต้องใช้ในเพลงนี้นะครับ ส่วนมือขวาเนี่ยจะเป็นการ strumming นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปดู pattern การตีคอร์ดแบบลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับ ผมก็แนะนำภาพถัดไปเลยนะครับ ภาพถัดไปอันนี้จะเป็นท่อน intro นะครับ เนื่องจาก intro มันดีดลงอย่างเดียว ผมก็เลยเอามาก่อนนะฮะ ก่อนที่จะไปดูเรื่องมือขวาว่าจะตีคอร์ดยังไงกันนะครับ ท่อน intro เราจะใช้ สาม คอร์ดหลักก็คือ D เซเว่น sus ทู G หก นะครับ แล้วก็ C major เซเว่น ครับ ทีนี้มันดีดลงหมดนะครับ เนื่องจากเพลงต้นฉบับเนี่ยจะเป็นการคล้ายๆรวบสายนะครับ แล้ว layvay เขาจะใช้ประมาณนี้ครับ รวบตึ๊ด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 ประมาณอย่างนี้นะฮะ ทีนี้เราเปลี่ยนนะครับ เราเอาเป็นตีคอร์ด เพราะฉะนั้นก็คือใช้การลูดลงนะครับ หรือว่า strumming chord ลงแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่ะเดี๋ยวดูไปช้าๆนะครับ จับคอร์ดแรกก่อนนะครับ D เซเว่น sus ทู นะครับ ผมจะเรียกว่า D เซเว่น แล้วกันนะครับ เพื่อการย่อๆนะครับ จับ D เซเว่น อันนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราเล่น ลงเว้นนิดนึง ลงลง แล้วก็เว้นนิดนึง แล้วก็ลงนะครับ ตรงลูกศรก็จะเป็นสีแดงเข้มก่อนนะครับ ตืดตืดตืด แล้วก็ตรงสีเขียวเนี่ยอาจจะลากเสียงยาวก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ตืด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  เปลี่ยนคอร์ดเป็น จี หก ลงลงลงนะครับ แล้วก็ปล่อยเสียงยาวไปนั่นเองนะครับ ทีนี้มานำต่อกันนะครับ ลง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  เปลี่ยนคอร์ด ลงลงลง หลังจากนั้นเปลี่ยนมาคอร์ดสุดท้ายนะครับ ลงสามทีเว้นนิดนึง แล้วลงอีกสองครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม เว้น สี่ ห้า นะครับ ตรง C major เซเว่น นะครับ รวมทั้งท่อนนะครับ อันนี้ก็จะจบท่อน intro นะครับ ซึ่งใช้การดีดลงอย่างเดียวนะครับ ถ้าใครเคยฟังต้นฉบับแล้วก็ให้เลียนแบบจังหวะตอนที่เราได้ยินจากเวอร์ชัน original นะครับ ก็จะเป็นตืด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 ประมาณนี้นะครับ แต่ในเขาจะใช้การรวบสายนั่นเองนะครับ อ่าเน้นย้ำอีกครั้งครับอันนี้ผมใช้มือในการหยุดช่วยให้เสียงมันสั้นนะครับ จริงๆเราปล่อยเสียงยาวไปเลยก็ได้นะครับ ครับ จบท่อน intro ไปนะครับ ง่ายๆสั้นๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ บางคนก็เวลา cover เนี่ย เอามาร้องหรือว่าเอามาตีคอร์ดเล่นกับเพื่อนหรือว่านักร้องเนี่ยนะครับ ก็บางคนก็จะตัดทิ้งไปเลยนะครับสำหรับท่อน intro ก็เข้าเพลงกันเลย เพราะฉะนั้นท่อน intro ก็เป็นส่วนเสริมนะครับ ถ้าเพลงไหนมีท่อน intro ที่โดดเด่นเนี่ย บางทีเล่นขึ้นมาคนก็จำได้นะครับ แต่ว่าบางเพลงเนี่ยท่อน intro ก็คือเหมือนเป็นคอร์ดเปล่าๆอย่างเงี้ยบางทีเราข้ามไปที่ท่อนร้องเลยก็ได้นะครับ ครับมาดูภาพต่อไปนะครับ ทีนี้เป็น pattern มือขวาที่จะใช้ในส่วนที่เหลือนะครับ เนื่องจากที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่าเพลงเป็นจังหวะบอสซาโนวานะครับ แต่ว่าพื้นฐานเค้าโครงเนี่ยก็ยังอยู่ในอัตราจังหวะที่เรียกว่า สี่ สี่ นั่นเองนะครับ คือ หนึ่ง ห้องเป็น สี่ จังหวะ ถ้าเราจะคิดแบบง่ายๆแบบนั้นนะครับ ก็คือให้คิดว่า หนึ่ง ห้องเป็น สี่ จังหวะ เราจะใช้ pattern ลง ลงขึ้น ขึ้นลงนะครับ มือขวาลง ลงขึ้น เว้น ขึ้นลง ลง ลงขึ้น เว้นหนึ่งจังหวะ ขึ้นลง ลง ลงขึ้น เว้น ขึ้นลงนะครับ ทีนี้ผมจับคอร์ดแรกไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ ลง ลงขึ้น ขึ้นลง ในภาพเนี่ยผมจะใส่จังหวะที่เราต้องดีดไว้ข้างล่างด้วยนะครับสำหรับคนที่เคยเรียนดนตรีก็ลองดูนะครับ มันจะเป็น one two and three and four one two and and four one two and three and four three หรือจังหวะที่สามเนี่ย เราสามารถทำมือดีดลงได้นะครับ แต่ไม่ต้องให้มันโดนสายนั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นลงลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ การเคลื่อนที่ของมือขวานะครับ ลงลงขึ้นลงขึ้นลง ทีนี้อันที่จังหวะที่สามเนี่ยก็คือลงลงขึ้นแล้วก็ดีดไม่โดนขึ้นลงนั่นเองนะครับ ลงลงขึ้นลงขึ้นลง ลง ลงขึ้น ขึ้นลง หนึ่ง สองและและสี่ หนึ่ง สองและสามและสี่ one two and and four อ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือจังหวะหลักนะครับ ใครยังไม่ได้ลองกด กดหยุดคลิปแล้วก็ฝึกซ้อมก่อนนะครับ จะได้ให้มันพอได้นะครับ หลังจากนั้นก็จะได้ดูตามคลิปแล้วก็ทำไปได้เค้าโครงจนจบเพลงนั่นเองนะครับ มาดูภาพถัดไปกันเลยนะครับ ท่อน verse นะครับ ตรงนี้ในภาพเนี่ยผมจะยกเฉพาะคอร์ดมานะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราเอาคอร์ดกับเนื้อเพลงใส่มาในภาพวิดีโอเนี่ยนะครับ มันก็จะ เรียกว่าเต็มจอเลยนะ เพราะว่าเนื้อเพลงมันก็เยอะด้วยนะครับ แล้วก็เป็นหลายบรรทัด เพราะฉะนั้นอันนี้ผมตัดมาเฉพาะคอร์ดอย่างเดียว แต่ว่าเดี๋ยวจะพูด เรื่องเนื้อเพลงคร่าวๆไปด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถไป save คอร์ดกับเนื้อเพลงได้นะครับ ที่เพจ Facebook ครูแต้สอนกีตาร์นะครับ หลังจากที่ลงคลิปสอนเนี่ยก็จะลงคอร์ดกับเนื้อเพลงไว้ให้ณที่ตรงนั้นนะครับ ก็อย่าลืมไป save มาฝึกกันนะครับ ทีนี้คอร์ดจะเป็นชุดลักษณะนี้นะครับ ทั้งท่อน verse ท่อนคอรัส คอร์ดก็จะเรียงกันประมาณนี้นะครับ ก็คือคอร์ดบรรทัดบนสุดเนี่ยเราจะเล่นสี่คอร์ดเนี่ยเราเล่นสองรอบนะครับ หลังจากนั้นบรรทัดถัดมาคือบรรทัดที่สองที่สามเนี่ยก็คือเล่นบรรทัดละรอบนั่นเองฮะ รวมๆแล้วคือคอร์ดจริงๆก็คือเท่ากับสี่บรรทัดนั่นเองครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ไม่ได้เขียนซ้ำนะก็จะเขียนไว้เลยว่าสองรอบนะครับ ส่วนในท่อนอื่นๆเนี่ยก็คอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนแค่คอร์ดสุดท้ายแถวๆนั้นนะครับ ทีนี้มาดูคอร์ดกันเลยนะครับ อันนี้เราจะใช้ประมาณนี้นะครับ D เซเว่น นะครับ ดี เซเว่น sus ทู มา จี ซิก นะครับ ลองลองรูดคอร์ดเปล่าๆให้ดูกันนะครับ ดี เซเว่น sus ทู นะครับ จี ซิก แล้วก็ C major เซเว่น เนี่ยคิดเป็นสองห้องนะครับ หลังจากนั้นซ้ำอีกรอบหนึ่ง ดี เซเว่น sus ทู จี ซิก C major เซเว่น นะครับ ซ้ำสองรอบแล้วค่อยไปบรรทัดถัดไปนะ บรรทัดถัดไป ดี เซเว่น จี ซิก E minor เซเว่น นะครับ A นะครับ A เซเว่น flat สิบสาม นะครับ ตรงนี้ถ้า E minor ถ้าเราใช้นิ้วนางกับสายสองเนี่ยสามารถดึงมาได้เลยนะครับ แล้วย้ายนิ้วชี้อย่างเดียว แต่ถ้าไม่ได้ใช้นิ้วนางบางคนใช้นิ้วก้อยนะ เพราะว่ารู้สึกว่ากางนิ้วนางไม่ออกเนี่ย ถ้าเป็นนิ้วก้อยอันนี้ก็คือต้องปรับรูปใหม่นิดนึง แต่พยายามคานิ้วกลางไว้นะครับ จาก E minor เซเว่น มา A minor อ่ะ ขออภัย A เซเว่น flat สิบสาม นะครับ มันก็จะไวขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนบรรทัดล่างสุดจะเป็น ดี เซเว่น สองห้อง แล้วก็ G นะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมลองไล่ทั้งท่อนเล่นแบบเป็นดนตรีเปล่าๆให้ให้ดูก่อนนะครับ ตรง จี ซิก สุดท้ายตอนจบท่อนนะครับ อันนี้จะรูดทีเดียวนะครับ เพื่อให้ได้ใกล้เคียงกับต้นฉบับนั่นเองนะครับ อันเมื่อกี้ผมก็เล่นบรรทัดละรอบให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าใช้คอร์ดไม่ค่อยยากนะครับ ไล่ไปเลย ลงขึ้นขึ้นลงตามท่อน ทีนี้เดี๋ยวจะลอง ลองตามตามแบบเนื้อเพลงไปด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไป ลอง search หาคอร์ดเนื้อเพลงมาดูนะครับ อันนี้นักร้องเขาจะขึ้น Don't you know นะครับ Don't you notice how นะครับ Don't you notice how I get when I think about you oh so long Me and you have all the And don't you dare look at me that way. I know you need my you feel the same คำว่า same นะครับ จะจบ same ปุ๊บ จบไปเลย ตัดหยุดนะครับ วิธีการหยุดเสียงก็หลังจากตีคอร์ด G สุดท้ายนะครับ รูดทีเดียวแล้วเอามือขวาจับก็ได้นะครับ หรือ เอานิ้วนางนิ้วก้อยที่เหลือจากไม่ได้จับ จี ซิก เนี่ยครับ แปะลงไปครับ ก็จะเงียบนั่นเองนะครับ อันนี้ก็มีหลายวิธีในการหยุดเสียงนะครับ ทั้งมือซ้ายมือขวานะครับ เพราะฉะนั้นตรงท่อน verse เนี่ยจะใช้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราสามารถปรับปรุงตรง จี ซิก สุดท้ายได้นะครับ อย่างบรรทัดสุดท้ายนะครับ เป็น ลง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 ประมาณนี้นะครับ ก็คือ เล่นเหมือนตอนจบ intro นั่นเองนะครับ ก็เล่น ลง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 รวมแล้วห้าทีนะครับ ทีที่ห้าเนี่ยคือ G สุดท้ายนั่นเองนะครับ สามารถใช้แบบนี้ได้นะครับ หรือว่าจะตีคอร์ดธรรมดาที่ผมตีเมื่อกี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ท่อน verse เนี่ย จะเล่นเป็นสองชุดนะครับ ก็คือเปลี่ยนแค่เนื้อเพลงนะครับ เล่นเหมือนเดิม ภาพถัดไปเลยนะครับ ก็จะเป็นท่อนคอรัสนะครับ ทีนี้ท่อนคอรัสเนี่ย ตรงนี้ผมก็แนะนำตีคอร์ดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าท่อนคอรัสจะเหมือนเดิม บรรทัดบนเล่นสองรอบ บรรทัดถัดมารอบนึง ส่วนบรรทัดสุดท้ายเนี่ยคล้ายๆท่อน verse เมื่อกี้นะครับ แต่มีการเปลี่ยนคอร์ด นะครับ จาก D เซเว่น นะครับ มา จี ซิก แล้วก็ C major นะครับ เราอาจจะใช้ แบบเมื่อกี้ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าทำแบบนี้ก็จะกลายเป็นว่าบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเท่ากับท่อน intro นั่นเองนะครับ อาสามารถ add เข้าไปได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง ใส่เข้าไปนิดนึงนะครับ ให้ ลองทำทำนองเพลงคร่าวๆนะครับ จะได้ลองดูว่า ท่อนเป็นยังไงนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็น that when I look you in my heart and I from the start อ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือท่อนคอรัสคร่าวๆ เรียกว่าแทบจะเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ แค่เปลี่ยนบรรทัดสุดท้ายเท่านั้นเองครับ ทีนี้มาย้ำบรรทัดสุดท้ายนะครับ From I You from the start นะครับ C สุดท้ายลงทีเดียวปุ๊บแล้วก็จับหยุดนะครับ หลังจากนั้นก็จะไปเข้าท่อนที่เป็นดนตรีเปล่านะครับ แล้วนักร้องให้ร้องปาดาปาดาตาดาดาดาอันนี้ก็คือการ scat แบบ นักร้องแจ๊สนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ลองไปฝึกตามดูหรือว่าเราสามารถ improvise การร้องส่วนเนี้ยเข้าไปเองก็ได้นะครับ ไม่ไม่มีกฎตายตัวนะครับสำหรับการร้อง scat ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวจะข้ามไปท่อนต่อไปก็คือ outro นะครับ เพราะว่าหลังจากที่จบท่อนดนตรีเปล่าปาดาปาดาเนี่ยครับ ก็จะเข้าท่อนคอรัสอีกนะครับ หลังจากท่อนอ่าเป็น verse ที่สามนะครับ แล้วก็คอรัส หลังจากนั้นก็คือเข้า outro นะครับ ทีนี้มาดู outro กันนะครับ outro เนี่ยก็คือเล่น D เซเว่น sus ทู นะครับ G หก E minor แล้วก็ เอ เซเว่น ตรง เอ เซเว่น เนี่ยเราจะเริ่มรูดทีเดียวนะครับ เพราะว่าเหมือนเพลงเขาจะดึงช้าแล้วก็จบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น love you thinking of you ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี D minor เซเว่น นะครับโผล่มาแค่รอบเดียวครับ ตรงนี้เลยครับ ก็รูดไปนะ I love you from the start นั่นเองนะครับ ก็จะจบตรงนี้ ทีนี้ผมลองเล่น outro อีกทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ครบทั้งเพลงครับ สรุปก็คือเพลงนี้จากการเกาสายแบบที่มีเทคนิคต่างๆของบอสซ่านะผมก็ปรับมือให้เป็นการตีคอร์ดร้องเพลงนะครับ เพื่อให้ง่ายสำหรับมือใหม่นะ เพราะยังไงเพลงนี้ก็ไม่ใช่เพลงแจ๊สแบบเต็มๆนะครับ เป็นป๊อปแจ๊สนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถตีคอร์ดธรรมดาได้นะ อันนี้ก็ไม่ผิดธรรมเนียมนะครับ ผ่อนคลายนะครับ เล่นตามสบาย สามารถ strumming ทั่วๆไป หรือว่า add อะไรเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ เพื่อความสนุกนั่นเองนะครับสำหรับศิลปิน layvay จากวันที่อัดคลิปนี้นะครับ คาดว่าอีกประมาณสักเดือนกว่าๆเนี่ยเขาก็น่าจะมาไทยนะครับ ในงาน Summer Sonic นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบศิลปินท่านนี้ก็อย่าลืมซื้อตั๋วไปดูกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าตั๋วหมดหรือยังนะฮะ น่าจะเป็นงาน Summer Sonic Thailand นะครับ ครับสำหรับคลิป อ่าสอนเพลง From the Start ของ layvay ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กด Subscribe ให้ครูแต้ด้วยนะครับ ทั้งทางเฟซ Facebook YouTube TikTok ชื่อเดียวกันครูแต้สอนกีตาร์นะครับ ส่วนภาพประกอบคอร์ดเนื้อเพลงทั้งหมดนะครับ ก็จะลงไว้ให้ในเพจ Facebook ครูแต้สอนกีตาร์นะครับ ในการลงเพจเนี่ยโพสต์ภาพมันจะง่ายกว่านะครับ เคยเอาภาพที่เป็นคอร์ดเนื้อเพลงลง YouTube แล้วส่วนใหญ่ผู้ติดตามไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่ามันมันจะขึ้นเป็นฟีดชุมชนนั่นเองนะครับ มันดูยากนิดนึง นะครับ ก็ยังไงลอง save ไปฝึกกันนะครับ คอร์ดปรับให้มันง่ายแล้วนะครับ ยังไงลองฝึกไม่น่าจะยากนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ